เป้าหมายผู้เรียนต้องสร้างความเป็นเลิศให้ได้ สร้างสมรรถนะให้เกิดให้ได้ สร้างให้เขาเป็นคนมีความสุขให้ได้ สร้างให้เขาเป็นคนดีให้ได้ สร้างให้เขาเป็นคนเก่งให้ได้ อันนี้โรงเรียนไปคิดก่อนเขตเลย คิดเลยเขตไปเลยครับ เพราะว่าท่านคิดอะไรท่านทำอะไรมันไม่ได้ผิด มันไม่อยู่นอกเหนือภารกิจ เอาอะไรมาจับมันก็ใช่หมดสำหรับตัวนักเรียน ผมชอบวิทยากรเมื่อเช้าที่บอกว่าไอ้คนดื้อนี่จับเข้าห้องเรียนเนี่ยถ้าคุณสมบัติมันไม่ดื้อจริงมันไม่ได้เข้าห้องนี้ ถ้ามันไม่เกเรจริงมันไม่เข้าห้องเพราะนี้มันท้าทายศักยภาพ ท้าทายความสามารถของคุณครูของผู้บริหารมากนะไอ้คนเก่งเนี่ยยังไงมันก็เก่งคนดียังไงมันก็ดีอะนะแต่คนที่ไม่ดีเนี่ย เราจับมาให้เขาประสบผลสำเร็จได้นี่คือสุดยอดของการใช้วิชากลยุทธ์ เป้าหมาย3ด้านเนี่ยคือด้านผู้เรียน ด้านคุณครู แล้วก็ด้านหน่วยงานเนี่ย เราคุณคุยกันหลายครั้งหลายรอบแล้ว เพราะฉะนั้นก็ยังย้ำอยู่ที่เดิมท่านมีอิสระในการออกแบบ ท่านมีอิสระในการไปโน้มน้าว สร้างแรงจูงใจส่งเสริมสนับสนุน หรือนำหรือตามคุณครู เพื่อที่จะให้เขาปลดปล่อยศักยภาพออกมาสร้างสรรค์ผลงานอย่างเต็มที่ให้ได้
สภาพปัจจุบันกับความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี โลกแห่งการเรียนรู้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว รวมถึงสภาพสังคม เศรษฐกิจของสังคมโลก สภาวะชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน มีการปรับตัวอยู่ตลอดเวลา การจัดการศึกษาก็เช่นเดียวกัน สถานศึกษาต้องเปลี่ยน mindset เปลี่ยนวิสัยทัศน์ให้ทันต่อการเรียนรู้ ดำรงชีพ และการมีงานทำ การปรับตัวของการบริหารเพื่อจัดการหลักสูตรของสถานศึกษา ต้องก้าวทันการปรับตัวสู่ผู้เรียนให้มีคุณภาพ และคุณลักษณะผู้เรียนในศตวรรษปัจจุบัน สถานศึกษาไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษาขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ ต่างปรับกิจกรรมการเรียนการสอนให้ตอบโจทย์คุณภาพผู้เรียนในศตวรรษปัจจุบัน ต่างมุ่งเป้าหมายคุณภาพการศึกษา ผลลัพธ์การเรียนรู้อยู่ที่ผู้เรียน ใน2เป้าหมายคือ เป้าหมายที่1 ผู้เรียนได้เรียนรู้ในสิ่งที่จำเป็นพื้นฐานสำหรับทุกคน เป้าหมายที่2 ผู้เรียนได้เรียนสิ่งที่ชื่นชอบ สนใจ ถนัดรายบุคคล การเรียนการสอนที่มุ่งเน้นเพียงความรู้พื้นฐานในห้องเรียน เพียงในตำราจึงไม่เพียงพอ การจัดงานหรือกิจกรรมการเรียนการสอน จึงต่างพากันมีวิสัยทัศน์ยกกำลังสอง นั่นคือ ชวนครูทำหน้าที่เป็น teacher จัดกิจกรรมทุกวิถีทางให้ผู้เรียนได้อ่านออก เขียนได้เป็นพื้นฐาน 100% เสียก่อนในสถานศึกษาทุกแห่ง ให้ผู้เรียนมีความรู้ มวลประสบการณ์ ทักษะความสามารถ และรู้คุณค่าในตนเอง มี KPA หรือ KFS เป็นไปตามเป้าหมายของหลักสูตรการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน และยกกำลังสองด้วยการชวนครูส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนผู้เรียนรายบุคคล ทำหน้าที่ Facilitator ชี้แนะชี้นำให้ผู้เรียนได้เรียนในสิ่งที่ตนเองชื่นชอบ สนใจ และถนัด มุ่งตรงพัฒนาความสามารถไปสู่เป้าหมายรายบุคคล
ลมไม้ลมเจ้าผ่านพัดพาทำไมเจอฉัน ลมไม้ลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอผ่านไป คนที่คอยตรงนี้ ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอ ว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจอ อีกครั้ง ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา นานแล้วนานเท่าไร ยังจดจำทุกคำสัญญา เฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมาอีกครั้ง ลมเจ้าเอ๋ย ฉันเหนื่อยเลยไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าข้า พัดพา เธอมา ได้ไหม
ดร.สมเกียรติ ชิดไทยสงฆ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 จุดประกายให้ผู้บริหารในสังกัด มุ่งมั่นพัฒนาโฟกัส การพัฒนาตนเองของสถานศึกษาแต่ละแห่งในสังกัด ให้กำหนดเป้าหมายการสร้างมิติคุณภาพของตนเอง จุดประกายให้ผู้บริหารส่งเสริมครูผู้สอน ออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนเชิงรุกทั้งระบบ จัดเวทีเสวนา การบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมการเรียนการสอนที่เน้นสมรรถนะเชิงรุก จัดเวทีให้สถานศึกษามี Best Practice ที่เด่นชัด มา PLC แลกเปลี่ยนเรียนรู้ สร้างความตระหนักให้สถานศึกษาทุกแห่ง สร้างคุณภาพการศึกษาร่วมกัน ภายใต้พันธกิจร่วมกัน สถานศึกษาคุณภาพ วิถีคุณธรรม
ซึ่ง การจัดแบบนี้ก็จะทำให้เด็กได้รับความรู้และได้รับประสบการณ์จากการปฏิบัติงานจากสถานที่จริงครับ
เด็กๆได้ประสบการณ์ตรง
ใช่ครับ
ลงมือทำเอง
ลงมือทำเองครับ
อันนี้เป็นความหมายที่เราเสวนากันวันนี้เลยท่านบอก ก็คือคุณครูมีการออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนแล้วเด็กๆได้ลงมือทำ
ครับผมผ่าน
ก็แสดงว่าเป็นเรื่องที่เราเน้นปฏิบัติหรือเน้นภาษาทางวิชาการก็คือมีสมรรถนะ
ครับผม
แล้วก็ต้องเชิงรุกเชิงรุกนี่ก็คือลูกๆได้ลงมือทำกิจกรรม
งานวิจัย
ครับ
ของผู้บริหารต้องมีนะครับ
บริบท
ต้องมีงานวิจัย อย่างของผมเนี่ยก็จะเป็นเบสของผู้บริหารนะครับ ก็สามารถนำมาตอบกับสมศได้นะครับ ท่านก็พึงพอใจ เพราะว่าเบสแล้วก็หลักสูตรที่เราทำมันเน้นไปสู่ที่เด็ก เด็กอ่านออกเขียนได้ มีผลการเรียนที่เราสามารถนำเสนอได้ เขาชื่นชอบ เด็กป.1 RT เรา3 ปีซ้อนนะครับ ปี 61 เราได้ 97 ปี 62 มา 98 พอมาปีที่แล้วครับ 100%
ผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 ส่งแนวคิดการบริหารจัดการต่อไปยังครูผู้สอนในสถานศึกษา ร่วมขับเคลื่อนไปด้วยกัน
ไปดูห้องเรียนก่อนเลยค่ะอันดับแรกไปดูห้องเรียนไปดูเด็กๆในห้องเรียนว่าเป็นยังไงวันนั้นเพิ่งเปิดเทอมได้2
ใช่
วันค่ะก็ไปดูเด็กๆไปพูดคุยว่าเด็กเรากล้าแสดงออกไหมกล้าพูดไหมอ่านออกเขียนได้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่านออกเขียนได้100%จริงหรือเปล่านี่ประเด็นตรงนี้
ค่ะ เราไม่สามารถเตรียมเด็กไว้เลยค่ะเขาจะบอกแล้วเอาคนนี้ลองซิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กล้องนี้ก็ต้องไปที่เด็กเลย
ค่ะ
อ๋อก็ต้องที่เรามี concept ในการเสวนากันวันนี้ก็คือคุณภาพผู้เรียนผลลัพธ์อยู่ที่เด็ก
ค่ะ
เป็นกระบวนการในการพัฒนานะคะ จะประกอบไปด้วย4สอนะคะ คือสอที่1นะคะ สอนให้เรียนรู้ด้วยการลงมือทำค่ะสอที่2สร้างผู้นำความมั่นคงทางด้านอาหารสอที่3เสริมการปรับตัวตามสถานการณ์ และสอที่4นะคะ สานสัมพันธ์พลังชุมชนร่วมพัฒนา ในแต่ละข้อก็จะมีความหมายนะคะ ก็คือสอที่1เลยคือสอนให้เรียนรู้ด้วยการลงมือทำทั้งทางด้านวิชาการและทักษะปฏิบัติทำให้เด็กเนี่ยมีความรู้ความสามารถเกิดทักษะในการดำเนินชีวิตสามารถนำไปใช้ที่บ้านได้นะคะ ผ่านการเป็น มีงานส่วนบุคคลของตัวเองที่บ้านด้วยนอกจากการดูแลรักษาที่โรงเรียนแล้วนะคะ เด็กๆก็จะมีงานส่วนบุคคลที่บ้าน บางคนเป็นการปลูกผัก บางคนเป็นการเลี้ยงวัว โดยเป็นกิจกรรมเนี้ยเราจะเน้นการแยกจากผู้ปกครองนะคะ เด็กบางคนก็มีรายได้เสริมให้กับผู้ปกครอง บางคนขอวัวผู้ปกครอง1ตัว เพื่อมาใช้ในการผสมพันธุ์แล้วก็ออกลูกเพื่อเก็บเป็นทุนการศึกษาของตัวเองค่ะ
เปิดภาคเรียนใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 ก้าวให้ทันการเปลี่ยนแปลง ไปในทิศทางเดียวกัน ตอบโจทย์การขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน จุดประกาย เติมพลัง ให้ผู้บริหารในสังกัด ได้แสดงศักยภาพกันอย่างเต็มที่ เปิดอิสระการบริหารจัดการให้กับทุกคนทุกแห่ง แต่มีเป้าหมายเดียวกันคือ คุณภาพผู้เรียนยกกำลังสอง บนความเห็นชอบของคณะกรรมการกตปน. 3 ระดับชั้น คณะกรรมการอนุกรรมการกตปน.ระดับเขตพื้นที่ คณะอนุกรรมการกตปน.ระดับศูนย์พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา และคณะอนุกรรมการกตปน.ระดับสถานศึกษา ทั้งนี้เพื่อให้ทุกฝ่ายร่วมขับเคลื่อนโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานอย่างเต็มรูปแบบ เรียนเชิญวิทยากรกิตติมศักดิ์มาเพิ่มพูนวิสัยทัศน์ เพื่อวางแผนและร่วมกันขับเคลื่อนสถานศึกษาคุณภาพ จากโรงเรียนองค์การบริหารจังหวัดเชียงราย ดร.สราวุธ สุตวงศ์
การพัฒนาสถานศึกษาของบ้านเราค่อนข้าง ห่างกันเยอะนะครับ ดังนั้นเราจะทำยังไงให้โรงเรียนดีอยู่ในหมู่บ้าน โรงเรียนที่มีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนให้ดีนะอยู่ใกล้กับชุมชนใกล้กับเด็กมากที่สุด เพราะว่าเราจะเอาโอกาสและคุณภาพไปถึง เด็กและประชาชนในพื้นที่นั้นๆนะครับ
ผม เชื่อมั่นว่า ทุกท่านมีความปรารถนาที่จะสร้าง ผลงาน ที่มีคุณภาพ แต่ บางท่านก็อาจจะมีข้อจำกัด บางโรงเรียนก็อาจจะ มีบริบทที่ไม่เอื้อ ก็ทำเต็มที่ เท่าที่ศักยภาพทำได้ ผลงานในระดับชาติ ในภาพรวมของโคราชเขต 5นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลงานเรื่องเด็กนักเรียนไม่ว่าจะเป็นผลงานของคุณครูเองมีหลายรายการซึ่งปรากฏอยู่ในหน้าเว็บไซต์ของ เขตพื้นที่แล้วล่ะผมจะไม่พูดอธิบายลงไปรายละเอียด ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจร่วมกันในภาพรวมของโคราชเขต 5
สพป.นม.5 เชิงรุก ร่วมปลุก ร่วมคิด จิตกระแส ร่วมสร้าง ร่วมทำ นำกุญแจ ร่วมแปลไขคุณภาพ ทราบสิ่งทำ ผู้บริหารขานรับปรับกลยุทธ์ ไม่สะดุดกระบวนการผันวิถี ครูไปด้วยจัดกิจกรรมนำวิธี เน้นวิถียกกำลังสองคล้องผู้เรียน 1. ได้เรียนพื้นฐานครูกับศิษย์ 2. ต้องจิตสนใจใฝ่สุขี ได้ชี้แนะชี้นำค่าล้นทวี เด็กมีที่มีงานทำล้ำความเพียร